สวัสดีไอ้หนู เลือกฟิลเตอร์ก่อน อันนี้ต่ำไปอ่ะ ไม่ต้องจ้า แกล้งไม่ได้ยินเสียงรู้นะ ไม่ได้ เนาะเข้ามาก่อนแล้วเนาะ
ไม่สนุกเลย สวัสดีครับทุกคน
จะรู้จ้า
ขอ
คือไม่ต้องแกล้งรู้เนาะ
ไม่มีเสียงคอแห้งคอแห้งกินน้ำก่อน
มาก คือประเด็นอะ มันมีปลาดอลลี่ที่มัน
โฮ
เก็บไว้นานแล้วฉันเสียดาย
ล่า
ก็เลยแบบ จะเอา มันมาทำให้มันหมดหมดสักที ก็เลย เกิดเป็นเมนูแกง หม้ออยู่ไหน
ก็เลยตกใจไปหมดมันอยู่ในนั้นนั่นแหละ คนทำไมผมไม่เห็นคอมเมนต์ทุกคนขอเวลาซักผ้า
น้ำนึงแล้วหม้อไปไหนอะ
เอ้า แล้ว iPad หายไปไหนอะ
ไอแพดอยู่นี่
iPad หายโอ้
แต่หม้อหายตอนเนี้ยอุ้ยฉันมีชุดนอนอย่างนี้เหมือนกันนะชุดนอนคู่ด้วยแหละ
ไม่ใส่ คนผมเจอ iPad แล้วเมื่อกี้ iPad หายไปไหนไม่รู้
แล้วนะไปถาม สมาชิก
ฟอร์ดเธอจะโวยวายเก่งแล้วใช่ครับทุกคนฟอร์ดโวยวายเก่งเกินไป
มีใคร เห็นหม้อไหม
พี่มีหม้อนะเอาหม้อไหม
ได้เดี๋ยวไปหาเลยหยิบกุญแจรถแป๊บ
นี่หม้อ
ไหนวะ หม้อ ไปไหนวะ
ข้างเคาน์เตอร์มีปะ ไม่ก็ตรง นั้นอะ นี่ไง อะไร
ใช่หม้อ
เปิดดูยัง
ไม่มี ทุกคนกินข้าวยังครับ
นี่หม้อเอาหม้อไหมนี่
เล็กไปไอ้หนู มันเล็กไปจ้ะ
อ่ะ กินทั้งตำบล
โอ้ยระวังต
มั้งี
ระวังตี
นี่
มา คุยกันก่อน ทุกคน everybody comment fortpeat yeah comment fortpeat นะเจอไหม
จริงอยู่ไหนอะ
ใช่หม้อหายมีใครเอาหม้อไปกินแล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว ครับผมอ่านคอมเมนต์ทุกคนไม่ได้เพราะงั้นผมจะเข้าไปใน Twitter
หลังบ้าน
ไม่ X
มันอยู่ หลังบ้านไง
รู้เผื่อใครเอาไปวางอะ
X
น้อยอ่ะหม้อหาย
ทุก คนงานวันเกิดผมเป็นไงบ้างสนุกกันไหมครับวันนี้ fortpeat จีบักันยังอุ้ยเงาเหงาอะ
สนุกคร บ น้อยอ่ะหม้อหายอ่ะ
พีทหม้อหนูเอามาทำอาหารจริงหรือเปล่าลูกใช่ครับหม้อนี้เอามาทำเอามาอุ่นความร้อนอาหารที่ผมสั่งมาจาก Delivery ครับอีกอย่างหนึ่ง ก็คือเอามาต้มมาม่า หม้อใบนี้มีหน้าที่แค่นั้นครับ
น้อยอ่ะหม้อหายอ่ะ
แล้วหม้อมันจะหายไปไหนแล้วมันมีขาเดินเหรอ ลองโทรตามมันก่อน โทรตามมันยัง กระทะได้ไหม กระทะก็มีอ่ะ
มันไม่เลิศ
เอา โอ้ สู ป้าเขายืมไปหรือเปล่าหรือล้างเอาไปตากไว้ไหน
นั่นดิ
ไม่เป็นไรครับระหว่างที่ฟอร์ดทำกับข้าวอยู่ทุกคนวันนี้ผมจะมีบางอย่างนี่
อะไร กินขนมอีกแล้ว
ให้เชฟ ข้าวเกรียบ ผมแปรงฟันแล้วแหละแต่มันแบบมันจิตวิญญาณนักชิมมันต้องให้ทุกคนชิมนี่ดูทุกคน
ไม่เคยเห็นหม้อจริงเหรอ
นี่คือข้าวเกรียบ
หาตั้ง
คือมันหายแบบ หายเลยอ่ะ
ใน กล่องนี้ไหม
ทุกคนแล
กล่องโฟม้
วมันมีแบบรีวิวแบบนี่มันมีซอสมาด้วยนะ เป็นซอส truffle mayo
ตรงเนี้ยมีไหม
มีแต่
นี่
ฝา
นี่ คนดูนะ เราจะจิ้มอย่างนี้ นี่นี่ใช่ไหม
เห็นถึงตรงไหนเนี่ย
ลองเดินไปดู ทุกคนหม้อหายอ่ะ
มหัศจรรย์
หรือมีคนทิ้งหม้อผมไปแล้ว
รสชาติ
คนทิ้งเท่ากับ
ชูวันนี้จะไม่ได้กินแกงส้มเพราะหม้อหายอ่ะ
ใช้กระทะได้ไม่ได้อย่าเพิ่งท้อขนาดนั้น
แต่กระทะก็ได้มากระทะใบใหญ่ๆก็มี
อีถ้าไม่มีใช่ไหมเปิดแล้ว
ลองไปดูดิไม่มีจริงๆมันไม่เห็น
ไม่อยากไป ลบ
น้อยอ่ะหม้อหาย
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ซื้อใบใหม่ให้
เฮ้ยซื้อให้เลยตอนนี้
คือแมสมาเลยค่ะ
เห็นไหมจริงมันไม่มีเห็นปะ
มีได้ไงอะงงว่าไปไหนตรงนี้อะ
รสชาติมันละมุนตุ้นมาก ตรงมันเปรี้ยวมันหอมมันหวานอ่ะมัน
มันหายไปไหน
เค็มๆเบา
หรือป้า
อร่อยไหม
บิวส์ไปแล้ว
ๆอร่อย
จ
ใครอยากกินไหม
ริง หรือคุณป้าไปทิ้งแล้ว
ผมจะกินเป็นชิ้นสุดท้าย
มีสิทธิ์ คุณป้าไปทิ้งหรือเปล่าคุณป้าจะไปทิ้ง ได้ไง
ว่าเขาจะทิ้งของเราทำไมอ่ะ
ใช่คุณป้าที่ทิ้งของเราทำไมนั่นแหละคือคำถาม
ตูดออก เอาไป อ๋อนี่ไม่ใช่หมอ
อันนี้ซีเรียส
โอ้โอ้โอ้ปิดไม่ได้
มากเป็น อันนี้คือเรื่อง
สารของหายได้ไงหรือมี
ปิดไม่ได้
อันนี้คือเรื่องใหญ่มากคือหม้อหายเนี่ยมันคือเรื่อง
คน ขโมย
ท้อหรือทาวมากตอนเนี้ย
ทุกคนใครก็ได้ช่วยฟอร์ดหาหม้อหนะครับ
บราซิลฉันรักคุณรักคุณเหมือนกันครับ ไม่เป็นไรใช้กระทะก็ได้ แต่แค่มันจะไม่ perfect
ให้มันสามารถใช้กระทะได้
หรือว่ามัน อยู่บนนั้นวะ
For somebody concerned about what Ford are doing now, he just missing some like his this how to say อะหม้อ in Thai say หม้อ because
นี่อันนี้
he want to cook
ไม่เคยใช้ต้องใช้นี้แล้ว
อ้าว จบข่าวโอเค he can find another one now.
นี่คือหม้อที่ไม่เคย
ทุกคน
ใช้นะว้าว ติดก็ไปได้ถ้าชวนอ่ะ ก็ลอง ชวนดูสิเดี๋ยวจะไปด้วยอีอี
<laughs> ไม่ หา
ที่คาดผมน่ารักจังเลยแล้วคนไม่น่ารักหรอครับ
แล้วคนไม่น่ารักหรอครับ
เอี่ยม
ทุกคนคือคิว
วะ
ต่อไปเนี่ย คิวหลักอ่ะมันไม่ใช่พวกผมสองคน
ใช่เป็นคิวของคอนโดคุณวีวีเขาครับ
แต่ก็ยังมีผมอยู่นะครับ
แต่ก็ไอหมุดก็ไป
นี่ผมจะ spoil เทเด้
อะไรวะ ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะทำไมไม่เห็นแค่นั้นอ่ะ อ๋อไปว่ายน้ำไปดำน้ำ
นี่
แต่จริงนะทุกคน
ฮ่า
ตอนเนี้ย
เฮ้ นี่ ตัวด้าดู
ซื้อต่อซื้อเขาบอกว่าซื้อกล้องโอ้
สปอย มีแค่นี้จบปิ๊ง
โอ๊ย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 
โอ้ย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 
แค่ผักก็เต็มหม้อแล้วเอางี้
พี่พี เจอน้องเรย์ยังครับ ทุกคนสำหรับน้องเรย์น้องหลานชายคนใหม่คนล่าสุดทุกคนครับจริงแล้วหลานผมคนล่าสุดเนี่ย
ใครนะ
ชื่อว่าน้องเรน เรนแบบเรนสระเอรอเรือเลข8เรียกว่าไงเลข8แล้วก็นอนหนูเรน ห้ามเรียกว่าเรนเด็ดขาดเรนห้ามเลนห้ามต้องเรนไหนลองเรียกสิ
เลน
ไม่ได้อันนี้หลานไม่หันแม่ไม่ปลื้ม
เลน ทำไมต้องเป็นเรน
ไม่ได้
ทำไมต้องเป็นเรน
เรน
ทำไมต้องเป็นเรน
เรนมันมีความแบบผู้ชายมันแบบมันหนักแน่นไง
สุดท้ายเดี๋ยวตอนโตไปก็เพื่อนก็เรียกว่าเลนอยู่ดี
เรน ไม่ได้ น้องไม่หันอย่างเงี้ยแบบน้องไม่ปลื้มอ่ะนี่เคยพิมพ์ลงไปในกลุ่มว่าเรน
แล้วภาษาอังกฤษเขียนยังไง ภาษาอังกฤษเขียนยังไง
R R E N ใช่ทุกคน นี่เรนต้องเรนอย่างนี้ถ้าเกิดมาผมเคยพิมพ์ว่าเรน
มันก็อ่านว่าเลน
ไม่มันต้องสั้นๆไงเองเคยเรียนเป้าคำเป็นคำตายอ่ะ เรน นี่
เลน R I
no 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 เรน เรน
A N น้องสายฝน
ไม่ใช่ R E N เรนเรนไหนลองสิเรนเรน
ไม่เลิศละ น้องเรน
ไม่เลิศและน้องตรวจ
ปรุงก่อนขอชิมก่อน <laughs> มีแต่รสเผ็ด อุ้ยไฟดับพี่พีท
Happy birthday to you
Day to
เอ้า
you <laughs> Happy birthday to you ไปไปไป Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you ว้าวนี่คนแรกเลยเห็นไหมชิงก่อนเลย
to me ก็เกิด
อ่ะเป่าเลยเดี๋ยวเป่าให้ ไม่แรงพอ ไม่แรงพอ เปล่า <laughs> ดับแล้ว นี่ดู
โอ้ยขอบคุณครับ
เขียนว่าอะไร
ยากจะ หน้าใกล้แล้วมันก็ชัดเท่าเดิม Happy Birthday เจ้าหมูตุ๋นโอ้โห
Happy Birthday นะนี่คนแรกเลยนี่
คนแรก
special นะ
จ้าคนแรกของปีนี้เลย
แต่พี่ต้องกินไม่ได้ผมแอบชิมให้ว่าอร่อยไหม
special อ
อืม
ร่อยไหม
อร่อยอยู่
ชิมเค้กช็อกชิมครีมช็อกโกแลตให้พี่ด้วยว่าอร่อยไหม อ้าว ก็เยี่ยมอยู่อ้าวหิวบ้าง
มันไม่ได้ ครีมช็อกโกแลตได้ดีประเด็นอะ
Happy birthday นะพี่ thank you นะครับ everyone ขอบคุณนะครับทุกคน
คือช็อกโกแลตอร่อยแหละ เอาไหมป้อน
อืม
เยี่ยมมาก
อืม
แข็งแข็งแรงแรงรวยรวยเฮงเฮง สาธ
สุาธุ
เนี่ยคนแรกชิงเลยเรา ชิง ใช้ช่วงเวลานี้ในการ Happy Birthday ทุกคนทุกคนช้ากว่าผมแล้วตอนเนี้ย ทุกคนช้ากว่าผมแล้ว
ตอนนี้วันที่ยี่
ตอนแรกตอนนัดเวลาว่าจะนัดเวลาสัก5
ยัง
ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่
เอ้ย
เผื่อนอนก็เลย เผื่อนอนก็เลย
แต่นี่ยัง วันที่24อยู่นะ
ไม่เป็นไรก็ถือว่า เค้กก้อนแรกก่อน
เหรอ
วันที่25ก็เป็นคนแรกละกัน
โอเคโอเค
ตบมื
โอเค
อ
อืม
ทุกคนตบมือทุกคนต้องตบมือให้ผมได้ยินออกมาเดี๋ยวขอชิมแกงส้มก่อน มาตลอดแน่นอนอยู่
ความสุขมากๆเหมือนกันนะครับ
พี่ผิงมะนาวอยู่ไหน
มันมาหายทั้งหาย ห้องครัวหรือห้องซ่อนอาหารเนี่ยหายทุกอย่าง
ไหนลองชิมซิ เรามารับเรียกพร้อมกัน อืมเปรี้ยวได้แล้วเหลือเค็มไหม เอาละ หวาน คือที่มันไม่สมบูรณ์แบบเพราะมันใช้ของที่เป็นแบบ คลีนอะไรนะว่าพวก low sodium มันเลยแบบปลาแรม ไหนลอง สิ
อ่า เอา อืมตอนนี้เชฟฟอร์ดได้ทำการชิมแกงส้มแกงเหลืองของเขาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ได้ มันต้อง สำเร็จสิสักครั้งอุ้ยใส่ปลาเลยดีกว่าเอ้ย ใส่ปลาตอนนี้ พี่พีช spoil ซีรีส์ไปก่อนนะ เร็ว spoil
ทุกคน
จบ ทำไร พอเฉลยหน่อยครับทำไมน้องฮอกเก้ดูติดนั่นน่ะสิมาฮอกเก้มาเองอะทุกคนฮอกเก้แค่อยากมากอดเนี่ยฮอกเก้รู้ไงว่า
ฮอกเก้มาเอง
นาทีรักนะฟอร์ดฮอกเก้ก็เลยมากอดนะฟอร์ดเหมือนกันนี่
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ไป
แฟนคลับอยากมีการ์ดแบบฟอร์ดบ้างทุกคนยากหน่อยนะจริง
ทุก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คนไม่ต้องมีการ์ดผมก็ได้ครับให้หมด
งั้นผมก็ไม่ต้องมีการ์ดก็ได้ เหมือนกัน
ไม่ได้ต้องมีการ์ด เราเป็นอะไรกันทำไมถึงต้องไม่มีการ์ด
อุ้ยคืนนี้คืออร่อยเลยพูดงี้อันนี้ไม่ได้พูดเล่น เราจะมาชิมพร้อมกัน
สวดควันเต็มช้อน Say something
ต้องเติมมะนาวนิด นึงแต่ก็กินกับข้าวแล้วจะเข้ากินกับข้าวแล้วจะโอเค
อืม บทมันเข้มข้นกว่าเพราะว่าบทมีพวกเราทั้งสองคนครับ อืม
ขออีก คำเพื่อความมั่นใจ เอ้าร้อน
งอม แกก็ออกไปซื้อสิเออใช่พี่เขาก็
มะนาวแหละ ว่ามี วะ ต้องมีมะนาวสิคนอะไรบ้านไม่พกมะนาว นี่พอที่ฟินรู้ทันอ่ะจริงทุกคนที่ฟินรู้ทันอ่ะนอยอ่ะ
จบจบ
อุ้ยนี่ไงมะนาว
ในที่สุด เจอมะนาวแล้วภูมิใจเหลือเกินโอ้สักที
เรามีมะนาวในบ้าน
So for the fans, for just finished done cooking his like his yellow curry, and about the taste he just want a little bit some more some flavor, but he can find some lime. At the last minute he can find another lime on his On his kitchen, and now he adding some flavor on his yellow curry. Yeah, he added, added, added. โอเค
คิดว่าสักสองลูกลูกเดียวไม่น่าพอ
บีบขนาด
เปรี้ยวมากมะนาว
นั้นเปลือกละลายไปด้วยมันแล้วมั้งนะ อุ้ยเป็นไรวะ อืม อืม นี่แหละฟอร์ด คนเราอ่ะ มันลงทุนฟิตเนสมาทุกวัน cardio เล่นกล้ามยก weight มาเพื่อบีบมะนาวเนี่ยแหละ เป็นไง
ลูกมันใหญ่มากเลยเนี่ย
หมดลูกไหม ยังไง เอาไป อย่าหยุด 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 ดี ดีมาก ดี
อ่ะให้อาหาร
<laughs>
ผมว่ามันได้แล้วอันนี้มันต้องได้จริงๆแล้วอันเนี้ยคือถ้ามันไม่อร่อยอีกนะ อุ๊ยร้อน
ไป แล้วฟอร์ด จบ จบไลฟ์ด้วยรสชาติสุดท้ายของแกงเหลืองเร็ว ไม่เปรี้ยว กันก็ขมเปลือกไปด้วยอะบีบไปขนาดนั้นอ่ะลองดูสิ
เออดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อืม
very good ปิดจ็อบวันนี้ happy ละ
เย
เรามา
้
capture กันหน่อยดีกว่ามา
แคบเจอ
อุ๊ยมีสองนิ้ว
เอ้า เอ้า ยังไง ยังไง นี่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 
อ่า อึ๊บ นี่
เออ
ไว้เสี่ยวอูอุ้ยเดี๋ยวเสี่ยวอูขอหนึ่งวิแป๊บนึง เสี่ยวอู จูใจ哪里啊เสี่ยวอู
ถ้ามันตอบกลับมาทำไงวะนะ
ดี มันเป็นไรนะลูกป้าพาหนูไปนอนหนูต้องไปนอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนเนี่ยพรุ่งเนี้ย
อืม อ๋อตายนะลูก
เดี๋ยวไปถอนฟัน
หนูมีฟันต้องถอนไหมลูก เออ ไม่มี
บายบายแล้ว บายบายลุงพีทแล้วลูกไป
อ่ะเป็ นกวิน bye bye แล้ว
ลุงพีทบายบาย
bye bye เออใครลุงวะ
ลุงพีทบายบายค่ะ
เรียกใครลุงเรียกพี่พีทดิ bye bye
ดูดิเหมือนตุ๊กตา เลยอ่ะ
เนี่ยเหมือนตุ๊กตาเลย
นั่นมันตุ๊กตาแต่นี่ตุ๊กตา
เอ้า
จุ๊บเร็ว บายบายเดี๋ยวบายบายทุกคนสวัสดีครับ
บ๊ายบายทุกคน
น้องอาจจะดีใจ
Good night everyone. Thank you for coming and
ก็ได้เหรอ ไม่จริงทุกคนคือ
talking with us นะ
ตอนเช้าเสียอู่จะมานอนนั้นผมนอนแล้วแขนเรืออย่างเงี้ยคือจะมานอนทับแขนอย่างนี้
โอ้บาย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 ครับทุกคนฝันดีนะครับคืนนี้แล้วเจอกันครับ
บายบายเร็ว สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ยเสียอู่หูปิ้นหมด
อืมอืม อืมอืม